คุณน้องคะ พี่มีคำถามมาถามค่ะ มันอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ พอดีว่าพี่เห็นตัวเลขในงบการเงินค่ะ Accrued Revenue มันคืออะไรคะ แล้วต้องจัดการยังไงทำไมมันดูเยอะจังเลยอะ Accrued Revenue นะคะก็คือรายได้ที่เราทำงานไปแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ได้รับเงินเนาะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องบันทึกรายได้ตั้งแต่งวดของปีนี้ค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ สบายใจขึ้นมานิดนึง มีอีกคำถามค่ะ คือพอดีว่าเห็นไอตัว depreciation นะคะ ตัวเลขแต่ละปีมันไม่เท่ากันนะคะ Depreciation นะคะก็คือค่าเสื่อมเนาะ การคำนวณค่าเสื่อมเนี่ยมันก็คำนวณตามวิธีการคิดของเราค่ะ ว่าวิธีเส้นตรงวิธีอัตราเร่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันไม่เท่ากัน ก็อาจจะปีนี้สินทรัพย์เราหมดแล้วคิดค่าเสื่อมไปหมดแล้ว หรือเราซื้อสินทรัพย์มาเพิ่มมันก็จะมีค่าเสื่อมเข้ามาเพิ่มแค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องกังวลเนาะ โอเคเข้าใจค่ะ แล้วprepaid expense นะคะมันคืออะไรอะคะแล้วทำไมต้องมีอะคะ Prepaid expense นะคะก็คือค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายไปก่อน แต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้บริการค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องบันทึกเป็นทรัพย์สินเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยมาตัดเป็นค่าใช้จ่ายในปีถัดๆไปที่เราใช้งานจริง ๆ ค่ะ Defer revenue อะค่ะ มันต้องบันทึกบัญชียังไงเหรอคะ Defer revenue นะคะก็คือเงินที่ลูกค้าจ่ายให้เรามาก่อน แต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ไปทำงานให้เขายังไม่ได้ไปบริการอะไรให้เขาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเอามาตั้งเป็นเจ้าหนี้เอาไว้นะคะ แล้วพอเราไปบริการเขาทำของให้เขาแล้วเราค่อยมาบันทึกเป็นรายได้ในปีถัดๆมาค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณน้อง ขอบคุณมากนะคะ ค่ะยินดีค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ